ค่ะท่าน FC นะคะรวมถึง FC นะคะสามารถไปอัปเดตรูปพี่เป้ได้ทางเพจ Facebook โรงเรียนบ้านทุ่งส่อหงษาของเราได้เลยนะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงเพจโรงเรียนนะคะ เป็นเพจใหม่ที่โรงเรียนสร้างขึ้นนะคะ เนื่องจาก เฟซเก่าโดนแฮ็กไปนะคะ ผู้ปกครองสามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจโรงเรียนบ้านทุ่งส่อหงษานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ
เราจะมีกิจกรรมต่างๆของเด็กๆนะคะ อัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะ เรามีแอดมินเพจนะคะ ดูแลเพจตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ขนาดเมื่อคืนยังทักมาขอรูปนะคะ เพื่ออัปเดตงานในวันนี้นะคะ แอดมินเราขยันจริงๆนะคะ
หากมีข้อสงสัยหรือมีเรื่องถามอะไร ทักเพจนะคะ ถามแอดมินของเราได้เลยค่ะ แอดมินของเราเนี่ยพร้อมตอบตลอดเวลาเลยนะคะ
เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ ให้พี่เป้เตรียมตัวก่อนนะคะ เพราะว่าพี่เป้เนี่ยต้องมอบความสุขให้กับเด็กๆ แล้วก็ FC ทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ
ตอนนี้นะคะพี่เป้ก็กำลังเตรียมเพลงให้อยู่นะคะ พี่เป้น่าจะฝึกซ้อมมาเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์เด็กๆและ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังคงมีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มามอบของให้กับโรงเรียนของเรามาเรื่อยๆนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเป็นอย่างสูงนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้พี่เป้พร้อมแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดให้พี่เป้ดังๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเด็กๆมากเลยนะครับ ดังสนั่นหวั่นไหวเลยเชียว ขอบคุณครับ สบายดีครับผม นานๆได้มีโอกาสกลับมาที่บ้านเกิดตัวเองนะ เพลงช้าเต้นซะแล้ว เส้นทาง คนเฮาหยุดพักไว้ซ้ำนี้โชคดีเด้อ นา เมื่อเจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็น ฝันร้ายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป เพราะว่าหักมันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้องจบ บนที่ห่วมกันมาแต่สากลแค่มาพบกับเสียเจ้าไปต้องสละคำว่าตลอดไป อายยอมที่กำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงทางเพียงชั่วคราวที่บอกที่กอดไปหลายกว่านี้ให้เจ้ากอดมา ขอบคุณครับฮักคนสาเด้อนา เมื่อนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างมา กับคนใหม่ ที่เจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณรางวัลหน้าเวทีด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม เรามีแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะครับเพลงช้าก็เต้นได้ ขอบคุณครับ บนที่ห่วงกันมาแต่สากลแค่มาพบกันเสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป อายยอม ที่กำไอในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงทางเพียงแค่ ขอบคุณครับอุ้ย500แล้วนะ ขอบคุณครับผม ฮักคนสาเด้อนา มือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างมา กับคนใหม่ ที่ บ่แม่นอาย ว่า ให้จำอายในนาม ที่บอกคือต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าขอทางใหม่ ฮักคอยสางเธอนางเมื่อนี้เบิดหน้าที่ของอายต้องหา อย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่มัน บ่แม่นอาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยังมาตกเด้อทุกคน ยังมีอีกสองเพลงนะ รอก่อนเด้อ ไม่รู้ที่ไหวไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ